ราศีเมถุน ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมถุน ในเดือนมีนาคมปี 2567 ชาวราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีเมถุนเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ดาวอังคารดาวศุกร์นะคะ ก็จะย้ายออกจากราศีมังกร ย้ายออกจากภพมรณะนะคะ จนหมดแล้ว เดือนมีนาคมก็เรียกได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมถุน จะกลับมามีพลังกายมีพลังใจ พร้อมสู้พร้อมลุยมากขึ้น แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าภาระของชาวราศีเมถุนก็จะมีเข้ามามากเช่นกัน ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ จะมีดวงดาวที่เคลื่อนย้าย และส่งผลต่อชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีเมถุน ก็คือในวันที่ 3 มีนาคม ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณนะคะ จะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีมีนในภพการงาน ก็แปลว่าคุณกำลังจะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการงาน จะมีความก้าวหน้าจะมีผลสำเร็จในงานที่ทำนะคะ ตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ จากนั้นนะคะในวันที่ 9 มีนาคม ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนปุตตะ ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะ ในภพสุภะ ก็แปลว่าคุณมีโอกาสนะคะ จะได้เริ่มต้นลงมือทำอะไรใหม่ๆ และเมื่อดาวศุกร์นะคะ ได้ย้ายออกจากภพมรณะ ก็ส่งผลนะคะ ให้ชาวราศีเมถุน มีเกณฑ์จะได้พบกับความสุขความสมหวังที่มากขึ้น วันที่ 14 มีนาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะ ในภพการงาน ก็แปลว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้พบกับความสำเร็จเกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับธุรกิจกิจการที่คุณทำ บางคนคุณอาจจะมีไอเดียแปลกใหม่นะคะ ในการทำธุรกิจทำให้การค้าของคุณนะคะ จะกลับมาพลิกฟื้นมากขึ้น วันที่ 15 มีนาคมนะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลาภะจะย้ายออกจากราศีมังกรนะคะ ย้ายออกจากภพมรณะนะคะ เข้าสู่ราศีกุมในภพสุภะ คุณมีเกณฑ์นะคะ จะมีโชคดี จะได้ลาภลอย จะมีความสมหวังที่มากขึ้น โดยภาพรวมเดือนมีนาคมนะคะ จะเป็นเดือนที่คุณนะคะ จะมีความรุ่งเรือง จะได้พ้นเคราะห์พ้นภัย จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ สิ่งร้ายๆนะคะกำลังจะย้ายออกไปจากชีวิตของคุณแล้วนะคะ ชาวราศีเมถุน มาดูในด้านการงานกันนะคะ เดือนมีนาคมนะคะจะเป็นเดือนที่ภาระการงานของคุณนะคะจะหนักเป็นพิเศษ ภาพการงานของคุณนะคะจะมีดาวหลายดวงนะคะเข้ามาโคจรสถิตอยู่ รวมไปถึงดาวพุธนะคะ ดาวประจำตัวของคุณด้วย หลายคนนะคะอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลืองานของคนอื่น บางคนก็จะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาค่อนข้างมาก และข้อดีนะคะในเดือนมีนาคมนี้ ก็คือคุณจะมีผลสำเร็จในงานที่คุณทำมากขึ้นเช่นกัน ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนสุภานะคะ จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตั้งใจทำจะส่งผลนะคะให้คุณได้รับผลตอบแทนที่ดีกลับมา หากคุณทำการค้าหรือว่าลงทุนคุณก็จะประสบกับความเจริญรุ่งเรือง มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ตั้งแต่วันที่ 9 มีนาคมนะคะ เป็นต้นไป ดาวศุกร์ดาวตัวแทนการเงินนะคะ ก็จะย้ายออกจากภพมรณะ ก็ย่อมส่งผลนะคะ ให้สภาพคล่องทางการเงินของคุณจะดีขึ้นกว่าเดิม แต่ยังไงก็ตามนะคะ อะไรที่ยังไม่จำเป็นในช่วงนี้ ก็ต้องคิดให้รอบคอบนะคะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจซื้อ เพราะว่าเมื่อดาวศุกร์และดาวเสาร์นะคะ โคจรร่วมกันก็แปลว่า จะต้องใช้จ่ายอะไรควรคิดให้หนัก หรืออาจจะต้องระวังการถูกเอาเปรียบจากหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาไว้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภก็ถือว่าชาวลัคนาราศีเมถุน ก็มีเกณฑ์จะได้โชคลาภนะคะ หลังวันที่ 15 มีนาคม เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณจะตีโกนมาถึงลัคนาราศีเกิด แต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกโชคดีของชาวราศีเมถุน จะมาจากการทำงานมาจากการทำธุรกิจนะคะ มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีเมถุน เมื่อดาวศุกร์ดาวตัวแทนความรักนะคะ ได้ย้ายออกจากราศีมังกร ย้ายออกจากภพมรณะก็ส่งผลให้บรรยากาศทางความรักนะคะ จะกลับมาอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิม ดังนั้นนะคะ ใครที่เพิ่งจะผ่านการผิดหวังมา ก็ถึงเวลานะคะที่คุณจะต้องตัดใจ และต้องทำตัวนะคะให้สดใสเพื่อจะได้เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตอีกครั้ง ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะคะ เรื่องของความอึดอัดใจที่มีอยู่มันจะค่อยๆคลี่คลายลงไป การที่ดาวศุกร์โคจรร่วมกับดาวเสาร์ก็อาจส่งผลให้คุณเป็นคนคิดมากคิดเยอะ ยังไงก็ต้องพยายามเอาชนะใจตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ เหนื่อยนักก็พักใจไว้ก่อนอย่าไปกดดันตัวเองเลยนะคะ คนที่เราไม่สามารถควบคุมหัวใจเขาไว้ได้ก็ต้องปล่อยให้เวลาเยียวยาหัวใจนะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุน ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ